คุยโทรศัพท์เนี่ยเสี่ยงฟ้าผ่าจริงไหม คลิปนี้จะมาอธิบายให้ฟังนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ให้คะแนนมานะว่าเต็มสิบให้เท่าไหร่ค่ะ เรื่องนี้มีคนพูดถึงไปเยอะมากๆนะคะ ว่าโทรศัพท์เนี่ยไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดฟ้าผ่าแต่อย่างใด แต่ส่วนที่ทำให้เขาห้ามนักห้ามหนานะคะ ว่าไม่ให้ใช้โทรศัพท์ขณะฝนตกฟ้าคะนองก็เป็นเพราะว่าน้ำอาจจะเข้าโทรศัพท์แล้วช็อตได้ หรือถ้าอยู่ในบริเวณที่ใกล้ฟ้าผ่าอาจจะมีผลเหนี่ยวนำทำให้แบตเตอรี่ลัดวงจร และเกิดการระเบิดจนเป็นสาเหตุของอาการบาดเจ็บได้ค่ะ ทีนี้จุดที่มีโอกาสเกิดฟ้าผ่าได้มากที่สุดนะคะ จะเป็นที่โล่งแจ้งเช่นสระน้ำสนามกีฬาชายหาดนะคะ แล้วก็จุดที่สูงสุดบริเวณนั้นๆนะคะ เช่นต้นไม้ใหญ่ตึกสูง เนื่องจากประจุไฟฟ้ามีโอกาสวิ่งเข้ามาเจอกันเร็วที่สุดค่ะ แต่ถามว่าทำไมในกรุงเทพมหานครมีตึกสูงเยอะขนาดนี้ แต่ไม่เคยมีฟ้าผ่าเลย ก็เป็นเพราะว่าเขาทำการติดตั้งเสาล่อฟ้า เพื่อป้องกันฟ้าผ่าแล้วมาสร้างความเสียหายให้กับทรัพย์สินเป็นที่เรียบร้อยแล้วยังไงล่ะคะ